สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประจำเดือนมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะ ไพ่ใบแรกค่ะ Page of Wands สิบถ้วย The Chariot Page of Pentacles หกไม้ Judgment สองดาบ Nine of Swords เก้าไม้ และเก้าดาบ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ก็บอกเลยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะตอนนี้บอกเลยว่าตัวคุณเองหลงรักเขาเข้าสุดสุดหัวใจแล้วเนาะ ในตรงนี้ happy ending มากค่ะ เขาเป็นคนตรงสเปคตรงไทยตรงใจคุณนะ แล้วช่วงเวลาเนี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้สุดๆเลยที่ชาวธาตุน้ำงานเข้างานเยอะงานมากงานยุ่งนะ จนไม่มีเวลาให้กับคนรักค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองรู้สึกว่าตัวคุณเองนี่แหละ ที่เป็นฝ่ายที่ไม่มีเวลาให้กับเขาแล้วมันเหมือนกับว่าขาดการดูแล take care กันไปบ้างเนาะในตรงนี้ แต่ถ้าถามถึงความรักความมั่นคงแล้วแล้วก็มีให้เขาอย่างเต็มร้อยเลยค่ะ ในหลายๆคู่นะคะ เป็นอะไรที่ความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้น ความสัมพันธ์ที่เพิ่งก่อตัวขึ้น แล้วมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของความสุขของความเข้าใจ เอ่อ เป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีค่ะ ระหว่างคุณกับเขามันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ เรียนรู้ศึกษาดูใจกันนะ แต่ตอนเนี้ยชาวธาตุน้ำอะค่ะ ก็ยังไม่สามารถที่จะมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ เพราะว่าสองดาบขึ้นมาอะ มันยังไงแล้วมันรู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างอะที่มันยังแบบมีเซนส์บอกชาวธาตุน้ำอะค่ะ ว่ายังไม่ให้แบบเชื่อใจหรือว่ายังไม่ให้ที่ยังไม่ให้แบบปล่อยใจให้เขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ เออ ในตรงเนี้ยแต่บอกเลยว่าลึกๆแล้วตัวคุณเองนี่แหละที่หลงรักเขาไปแล้วจนหมดใจอะค่ะ ให้ถอนตัวก็ยากแล้วนะในตอนเนี้ย อืม ก็บอกเลยค่ะว่าในเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะพบเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้มีปัญหามีประเด็นกันเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น ในตรงนี้จะเป็นเรื่องของ ความห่างกันเรื่องของระยะเวลาหรือว่าเป็นอะไรที่ชาวธาตุน้ำอาจจะเดินทางบ่อยเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วทำให้คุณกับเขาเจอกันน้อยลง จะมีปัญหามีประเด็นความไม่เข้าใจกันตรงนี้กันเกิดขึ้นค่ะ ในเรื่องของการ take care ดูแลกันเนาะ แล้วก็เป็นปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆระหว่างคุณกับเขาค่ะ หรือในหลายๆคู่ที่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วบางครั้งบางที เอ่อ ช่วงเวลาแรกๆอะไรมันก็ดีไปหมดอะค่ะ พอสุดท้ายแล้วมันเหมือนกับนิสัยบางข้อ เอ่อทัศนคติมุมมองบางอย่างมันเริ่มจะไม่เข้ากัน มันมีบางอย่างที่ต้องปรับกันเนาะ ในตรงนี้จะมีปัญหามีประเด็นกันได้ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ว่าในช่วงเดือนมีนานี้ถึงความรักจะ happy ending อ่ะ ก็ให้พยายามแบบ เอ่อถนอมเขาเรียกอะไรวะ ถนอมคำพูด แล้วก็เหมือนกับ เอ่อไม่ใช้อารมณ์ในการคุยกันนะคะ มันจะเกิดปัญหาเกิดประเด็นได้ง่ายขึ้นนะ ยังไงก็เอ่อ balance เวลาแล้วก็หาเวลาดูแล take care กันค่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ว่าในตอนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย สี่ดาบ Eight of Swords อ่าเขามีเรื่องเครียดๆอยู่หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้เวลานี้เขาก็กำลังทบทวนอยู่นะว่าความสัมพันธ์นี้จะไปยังไงต่อค่ะ Eight of Swords แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ตัดใจไม่ได้เหมือนกัน สุดท้ายแล้วก็เหมือนกับว่า เอ่อไม่ว่ายังไงก็ยังเลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้กับชาวธาตุน้ำนะ เพราะว่าเขาก็มีใจให้กับชาวธาตุน้ำเช่นกันค่ะ เพียงแต่ณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยตัวเขาเองอ่ะอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องครอบครัวเขาก็ได้ พ่อแม่พี่น้องเนาะที่ทำให้เขาแบบยังวุ่นวายอยู่หรือว่ามีปัญหาต้องอะไรต้องจัดการนะคะก็เครียดๆอยู่เหมือนกันในช่วงนี้เป็นเรื่องอื่นๆที่พาให้เครียดเนาะแล้วมันทำให้คุณกับเขาอ่ะ เอ่ออาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะคะอย่างที่มิกาบอกเนอะด้วยพลังงานแล้วมันเหมือนกับติดงานงานเข้างานเยอะงานยุ่งจนไม่มีเวลาให้กันนะคะพอเนี่ยค่ะสิบไม้ขึ้นมาแล้วเนาะบอกเลยว่าตอนนี้เขาแบบค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากเลยค่ะ อาจจะแบบว่ากำลังหัวปั่นเลยนะตอนนี้ค่ะ เป็นเรื่องงานเป็นเรื่องที่เขาต้องจัดการเนาะอืมก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงเวลาที่เขาก็ทบทวนเหมือนกันนะคะว่าเขากับชาวธาตุน้ำจะไปต่อกันแบบว่า ได้ตามที่คาดหวังไว้ไหมหรือว่าจะไปต่อกันได้ไหมเนาะในหลาย ๆ คู่ที่ความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มต้นขึ้นนะคะ เดทอ่าในตรงนี้ค่ะ พลังงานของเขาเป็นคนมีเสน่ห์มีเสน่ห์มาก ๆ ค่ะ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะหลงเสน่ห์ตัวเองด้วยนะในตรงนี้ค่ะ ห้าเหรียญเขาก็รู้สึกน้อยๆ น้อยใจเหมือนกันเนอะว่าที่ไม่มีเวลาเจอกันที่ไม่มีเวลา take care กันนะคะ The Tower แล้วก็ Page of Swords อ่ะก็ระวังปัญหาประเด็นเนาะในตรงนี้ตรงกันนะพลังงานของเขากับคุณ ให้ระวังปัญหาประเด็นที่จะเกิดการทะเลาะจะเกิดแบบการเถียงกันหรือว่าความคิดเห็นไม่ลงรอยไม่ลงตัวกันนะคะมันไม่เป็นไปในแนวทางเดียวกัน ในตรงนี้จะทำให้เกิดความเครียดเกิดขึ้น จะทำให้มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้ค่ะ ต้องระมัดระวังเนาะแต่ถ้าถามว่าเขาต้องการไปต่อความสัมพันธ์นี้ต้องการไปต่อ แต่เพียงแต่ช่วงเวลานี้เขาก็ยุ่งคุณก็ยุ่งอะค่ะ มันก็เหมือนกับว่าต้อง คุยกันเยอะๆ แล้วก็ทำความเข้าใจกันในเรื่องนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลางานเข้างานเยอะเป็นช่วงเวลา make money อะค่ะ อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นกัน แล้วก็ความสัมพันธ์ยังอยู่ในระดับที่ยังไม่ค่อยราบรื่นเนาะอืม ในเดือนนี้ก็ระมัดระวังเอ่อเรื่อง ปัญหาเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วจะเป็นปัญหาใหญ่อะค่ะ พวกนี้ต้องระมัดระวังเนาะเพราะพลังงานของชาวธาตุน้ำกับพลังงานของเขาขึ้นมาค่อนข้างที่จะตรงกันค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขารักคุณไหมคะในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ หกไม้ เดท เขาถูกใจอ่ะ เขามีใจให้กับคุณ เพราะว่าตรงนี้ค่ะ คุณมีเสน่ห์เนาะ คุณเป็นคนที่น่าค้นหาสำหรับเขาอะค่ะ ก็บอกเลยว่า รักแต่เหมือนกับเขาก็ไม่กล้าที่จะปล่อยหมดเหมือนกันเนาะ เพราะว่า เอ่อ เหมือนกับเขาเคยมีประสบการณ์ด้านความรักที่เลวร้ายมา เคยผิดหวัง เคยอกหักมาค่ะ ในตรงนี้ก็กลัวเสียใจ กลัวผิดหวังเหมือนกันนะ ถามว่าปิ๊งไหมชอบไหม ปิ๊งชอบค่ะ แล้วก็อยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังอะ อืม พลังงานขึ้นมาเป็นสีดาบเนาะ Page of Swords อืม อีกใจหนึ่งก็กลัวค่ะ กังวลใจ Eight of Wands แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วก็คือ ก็หลงรักคุณเช่นกัน ปล่อยใจรักคุณเช่นกันค่ะ สุดท้ายก็แพ้ใจตัวเองเช่นกันค่ะ ในตรงนี้เนาะ อ่า มาดูค่ะ ปัญหาประเด็นระหว่างคู่ของคุณเนาะ อุปสรรคปัญหาคืออะไรเอ่ย เก้าดาบ อ่า เป็นเรื่องของความเครียด ความเครียดแรงกดดันแบบรอบๆตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องของเพื่อน เรื่องของ เอ่อ ครอบครัวค่ะ ครอบครัวของคุณ ครอบครัวของเขา ที่อาจจะมีปัญหาที่อาจจะทำให้มันมีแรงกดดันเนาะ มันอาจจะเหมือนกับว่าต้องรับผิดชอบพ่อแม่พี่น้องในตรงนี้ แล้วมันทำให้เขาเหมือนยังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวเปิดใจจริงๆอะ แต่ว่าใจรักใจผูกพันแหละ อยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ แต่ก็เหมือนว่าไอ้เรื่องปัญหารอบๆตัวมันรุมเร้าอะค่ะ Nine of Wands The Hermit อืม เป็นเหมือนเป็นคนเก็บความรู้สึกด้วย เป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยพูดทั้งคุณและเขาด้วยตรงนี้ค่ะ บางครั้งบางทีมีเรื่องที่มันอยากจะพูดอะ อยากจะบอกเขาไปว่าให้ปรับตัว หรือว่าเขาอยากจะพูดกับคุณให้ปรับตัวให้ เอ่อ แก้ไขอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่กล้า ไม่กล้าบอก ไม่กล้าพูดกันออกมาเนาะ อืม มันเหมือนค้างคาใจอะค่ะ มันจะทำให้เข้าใจผิดกันได้ง่ายนะ ในตรงนี้พลังงานของแปดไม้ขึ้นมา เก้าไม้ปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ มันจะเป็นปัญหาเรื่องของทัศนคติมุมมองเรื่องของนิสัยอะค่ะ ในข้อที่คุณไม่ชอบให้เขาทำ เขาไม่ชอบให้คุณทำในตรงนี้ต้องปรับกันนะ อืม ถ้าจะเป็นอุปสรรคก็เรื่องของบางทีบางครั้งอะ มองแค่มุมของตัวเอง คิดเข้าข้างตัวเอง คิดแบบเอาแต่ใจตัวเองไปอะค่ะ ในตรงนี้จะมีปัญหากันได้ แต่ในตรงนี้พลังงานทั้งเขาทั้งคุณ แล้วบางทีบางครั้งอะ เขาก็คิดในแค่มุมของเขา แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักนี่แหละ ที่จะมีปัญหามีประเด็นกันได้เป็นอุปสรรคระหว่างคู่ของคุณนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของเวลาเนาะที่ค่อนข้างที่จะไม่มีให้กันอะ แล้วมันทำให้อาจจะเข้าใจผิดกันได้ง่ายขึ้น แล้วก็เหมือนกับอาจจะต่างฝ่ายต่างคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่สนใจเนี่ย ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ ในตรงนี้ที่จะเป็นปัญหาเป็นประเด็นในคู่ของชาวธาตุน้ำนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะ Temperance ค่ะ The Moon สามไม้ The Lover Eight of Cups ค่ะ สี่เหรียญ แปดเหรียญ King of Swords The Fool Strength โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็บอกเลยว่า พลังงานตอนเนี้ยมันเป็นอะไรที่คุณกับเขาอะค่ะ พยายามที่จะปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปให้ได้ตลอดรอดฝั่งเนาะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่พยายามใช้เหตุผลชาวธาตุน้ำอะค่ะ เป็นคนที่เหมือนกับถ้าได้รักใครแล้วอะเปิดโอกาสอย่างเต็มที่ แล้วก็ให้โอกาสเขาอย่างเต็มที่อะค่ะ ในตรงนี้พยายามที่จะปรับตัวหาเขา แล้วก็ใช้เหตุผลในทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีปัญหามีประเด็นอะไร พยายามที่ใช้เหตุผลค่ะ ไม่ใช้อารมณ์เนาะ แล้วก็ The Moon ขึ้นมายังไงแล้วยังคงสไตล์เดิมค่ะ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดมาเครียดเนอะ คิดเยอะคิดมาก คิดทุกๆอย่างค่ะ บางครั้งบางทีอะไรที่มันอยู่นอกเหนือเอ่อความจริงมันเป็นจินตนาการก็เก็บมาคิดเช่นกันค่ะ ในตรงนี้ต้องระมัดระวังเนาะ เพราะมันจะทำให้เครียดได้ค่ะ เอ่อพลังงานของสามไม้ เอ่อเรื่องที่มีปัญหามีประเด็นกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอะจะได้รับการแก้ไขจะได้รับการเคลียร์ใจจะได้รับการคลี่คลายเนาะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะ ถ้าคู่ไหนโกรธกันมีปัญหาให้กันงอนๆกันอยู่ จะได้กลับมาคืนดี return แล้วก็ ไปต่อความสัมพันธ์นี้อย่าง happy ending ค่ะ บอกเลยว่ามันเป็นความรักลุ่มหลงด้วยนะในตรงนี้ เพราะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ และอีกในหนึ่งตัวเขาเองก็หลงเสน่ห์ชาวธาตุน้ำเช่นกันค่ะ บอกเลยว่ายังไงแล้วตัวคุณเอง ยังอยากไปต่อความสัมพันธ์นี้แน่นอนค่ะ เพราะว่ามันถูกอกถูกใจเนาะตรงสเปคตรง type ยิ่งคบยิ่งหวงแหนความสัมพันธ์ มีปัญหาเรื่องความหึงหวงขึ้นมาเกี่ยวข้องค่ะ ระหว่างคู่ของคุณกับเขาเนาะในตรงนี้ค่ะ พัฒนาความสัมพันธ์กันต่อแบบเหมือนพยายามศึกษาเรียนรู้ดูใจอะค่ะ มันเป็นอะไรที่คุณกับเขา take care ดูแลเอาใจใส่กันพยายามที่จะเอ่อพูดคุยกันในเรื่องของปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นในเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะคะอืมก็บอกเลยนะคะว่าความรักไม่หวานแหววไม่โรแมนติกอะแต่มันจะค่อยๆดีขึ้นปรับตัวเข้าหากันได้มากขึ้นแล้วก็มั่นคงขึ้นค่ะ แต่ว่าติดอยู่เรื่องของงานเข้างานเยอะนี่แหละยังไงแล้วมันจะเป็นเรื่องนี้เนาะที่มีปัญหามีประเด็นกันระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ในตรงนี้ต้องบอกเลยว่าตัดสินใจที่จะคบกันแบบจริงจังเนาะ The Fool ขึ้นมาเวลาที่คุณกับเขาอยู่ด้วยกันอะหรือเขาอยู่กับใกล้ๆคุณนะคะคุณอยู่ใกล้ๆเขามันรู้สึกว่ามันไม่ต้องเก๊กอะไรมากมันเป็นตัวของตัวเองอะค่ะมันเหมือน มีอะไรก็เปิดหมดอะมีอะไรก็คุยกันได้หมดอะค่ะระหว่างคุณกับเขาเนาะเออ Strength ขึ้นมาค่ะอย่างที่บอกเนาะไม่ว่ามันจะมีปัญหามีประเด็นบ้างมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วอะยังเลือกที่จะอยากอยู่ใกล้ๆกันยังเลือกที่เอ่ออยากมีเขาในความสัมพันธ์นะคะเออก็บอกเลยนะว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วอะเขาก็เป็น safe zone ของคุณคุณก็เป็น safe zone ของเขานะยังเลือกที่จะมีกันและกันอยู่อะค่ะอืมไม่ว่าปัญหาจะมากน้อยแค่ไหนอะก็เหมือนกับ เคลียร์กันได้คุยกันได้ค่ะ เพราะด้วยพลังงานของชาวธาตุน้ำแล้วอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเคลียร์ได้หมด เพราะว่าชาวธาตุน้ำได้ถ้าได้รักใครแล้วอะค่ะ ทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจเช่นกัน แล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่จะให้โอกาสเขาเสมอค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาอะแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาพัฒนาความสัมพันธ์กันแบบ ไปอีกขั้นนึงไปอีกระดับนึงหรือว่าเออมันชัดเจนขึ้นมั่นคงขึ้นในหลายๆคู่อาจจะมีการเอ่อเริ่มเก็บเงินเก็บทองร่วมกันเริ่มสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ นี่ก็เป็นไปได้สูงเลยเช่นกัน ก็ถือว่าเป็นพลังงานดีเป็นพลังงานบวกนะคะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนกรกฎพิจิกเนาะเออผ่านพ้นปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมา happy ending สมหวังเนาะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ